จากคุณเป้ยมาดูที่สาวสวยกันดีกว่านะคะ สาวสตรองของเรานะคะ โยเกิร์ต ณัฐฐชานี่ ล่าสุดนะคะนักข่าวไปเจอต้องบอกว่าโยเกิร์ตสวยมาก สวยออร่าพุ่งมาเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เธอก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า Move on ละพร้อมจะใช้ชีวิตใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะ
ค่ะ เออแข็งแรงละ
ล่าสุดนะคะก็คือเธอไปเดินแบบนะคะ ในงานอีเวนต์ดังงานหนึ่ง บอกเลยความสวยออร่าโดดเด้งมาอ่ะคุณผู้ชมดูภาพเนี่ยโอ้ยโพสต์สับมาเลยนะคะ
อุ๊ยเดินสับมากแม
งานนี้ก็
่
ทวงบัลลังก์เวอร์
คือหลายคนก็ต้องแซวบอกว่าโยเกิร์ตสวยขนาดนี้ หรือว่าหัวใจจะกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง
เออ ค่ะ
นะคะ พอเจอนักข่าวนักข่าวก็ถามแบบนี้แล้วค่ะ สาวโยเกิร์ตก็ออกตัวดังเอียดเลยล่ะค่ะ บอกว่า
ยังไง
ทุกคน everybody
เออ
ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยัง enjoy กับชีวิตสาวโสดอยู่นะคะ ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะคะพร้อมเมื่อไหร่จะเปิดรับสมัครแน่นอนค่ะหนุ่มๆนะจ๊ะอ่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
ว้าว
ไม่ได้ปิดกั้น ถ้ามันจะมาก็มา
คำว่าแป๊บนึงมันมีระยะพอจะบอกได้ไหมว่า
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เก่งพาดหัวแล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้กี่โมง ชีวิตก็ยุ่งกับเกี่ยวกับจัดการชีวิตตัวเองอีกขอให้มันลงตัวอีกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ enjoy ความโสดของเราได้เต็มที่
คุณผู้ชมว่าไหมแววตาสีหน้าสีตาเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ
เขาดูสดใสขึ้นเยอะเลย
สดใสมาก
อ๋ออีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าตัวปลื้มสุดๆนะคะ
อ่ะ
ต้องประกาศให้โลกรู้ใช้คำนี้เลยค่ะ คือความน่ารักของไอ้เต้าลิซ่าอ๋อ
เนี่ย น่ารัก
นะคะ หลังจากมีโอกาสได้สนิทสนมและได้ออกแบบชุดว่ายน้ำสุดพิเศษมอบให้เป็นของขวัญน้องลิซ่า
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมใครจะไปรู้ค่ะ คือมอบให้ก็คือแบบไม่รู้ว่าจะน้องได้ใส่หรือเปล่า
อ่าอ่า
ล่าสุดลิซ่าใส่ค่ะนี่่
นี
สีเหลืองตัวนี้แหละ ใส่ชุดว่ายน้ำที่แบบว่าโยเกิร์ตออกแบบให้นะคะ
แล้วน่ารักเนาะ
แล้วก็เอาลงโซเชียลค่ะ เป็นไปตามคาด นอกจากโยเกิร์ตจะดีใจแล้วนะคะ ตอนนี้คอลเลกชันที่สาวลิซ่าใส่เนี่ย
ค่ะ
ขายดิบขายดีคนแห่ซื้อตามกันเพียบเลยล่ะค่ะ
ค่ะ โอ
โอ
เออ้
เขาบอกว่า
ลิซ่าหยิบจับอะไรอ่ะคนก็ซื้อตามกันทั้งนั้นจริง
ค่ะ จริงนะ
โดยเฉพาะของกินเราก็กินตามค่ะ ชุดเราใส่
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้แต่เรากินได้
เออ
จริงสดใสเนาะค่ะ
สีสดใสเหมือนพวกเราวันนี้เลยแหมสีตัด่กัน
ใช
อ่า
เอ
เออ
อ
colorful